สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ นี่นะครับวันนี้ กำลังเตรียมตัวนะครับที่จะ จัดส่งหวยให้ลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับแล้วก็มาคัดแยกระหว่างอันไหนฝากตรวจกับอันไหนส่งนะครับเยอะมาก แล้วอยู่ที่แผงก็อีกนะครับนู่น ก็คือ พอดีเห็นข่าวนะครับ แล้วเกิดรู้สึกว่า ไม่สบายใจอีกแล้วนะครับพอดี เห็นทางเพจอีกเพจหนึ่งนะครับทางชมรมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขึ้นประกาศว่าห้ามเข้าพื้นที่นะครับของ เขตที่สร้างพญานาคนะครับที่ขึ้นป้ายไว้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ได้เอาภาพในคลิปของลุงมนนะครับ คลิปที่ลุงมนกับ ที่ไปถ่ายของ ยายละนะครับกับป้าน้อยนะครับ เอามาขึ้นตรงปกของหน้าเพจเลยนะครับ ลุงมนก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงล่ะเนี่ย ถึงแม้ปิดหน้าแล้วก็ดูว่าเราก็ แต่ในคลิปของลุงนะคนก็ดูเยอะแล้วนะลุงก็เลย สงสัยจะเรื่องกกอกนี่สงสัย <laughs> เรื่องพญานาคนี่สงสัยคงอีกยาวเนาะ สงสัยคงอีกยาว สงสัยคงไม่จบไม่สิ้นหรอกครับนี่ นะครับ โอ้โหเล่นเอาคลิปลุงมนไปตัดมาเลยอย่างนี้ก็โหลุงมนก็ดังสิครับ ถึงว่าล่ะ มีแต่คนนั้นคนนี้ส่งมาให้วันนี้ปิ้งปังปิ้งปังบอกว่าใช่คลิปของลุงมนหรือเปล่าคลิปนี้เนี่ยลุงมนก็บอกว่าใช่ เขาก็บอกอ๋อเข้าไปดูที่เพจชมรมหน่อยสิ เขาขึ้นประกาศแล้วเอาคลิปของลุงไปติดแปะหัวเลยลุงมนก็อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอ ครับ โอเคนะครับไม่มีอะไรหรอกครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ใครอยากจะซื้อหวยก็สั่งมาได้เลยนะครับผม นี่สองแผงเลยครับของแม่บ้านนะครับอันนี้ของลุงมนนะครับ แล้วนี้ต้องมานั่งคัดแยกนะครับวันนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับโชคดีและสวัสดีครับ